สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Profit Pattern Ep 10 นะครับ Pattern นี้มีชื่อว่า Retest Continuation ลักษณะของ Pattern นี้นะครับ ข้อ 1 คือมีการ break แนวรับหรือแนวต้านจากรูปนะครับ break แนวต้านขึ้นไป ข้อ 2 retest แนวต้าน มีการทดสอบแนวต้านอีกครั้ง แล้วเราจึงเข้าเทรดโอเคนะครับ นี่คือลักษณะของ Pattern นี้โอเค เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ นี่คือแนวต้าน ราคาวิ่งเบรกขึ้นไปแล้วลงมาทดสอบ แท่งที่มาทดสอบขอให้เป็น tail bar มีหางเห็นชัดเจนโอเคนะครับ มีหางเห็นชัดเจน เพื่อนๆจึงเข้าเทรดโอเค ราคาลงมาทดสอบตัวนี้มีหางแต่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ทดสอบตัวนี้มีหางชัดเจนแล้วครับ เพื่อเข้าเทรดที่ราคาเปิดของแท่งถัดมาครับ แล้วก็ stop loss อยู่ต่ำกว่าหางนิดหน่อย ซึ่งถ้าต่ำกว่าหางเนี่ยเทรดนี้ไม่แพ้นะครับ แต่ถ้าแพ้ไม่เป็นไรครับ เข้าเทรดนี้ก็ได้ครับ สมมติว่ามีหางชัดเจนนี้เพื่อนๆ stop loss อยู่นี้ อยู่ที่หางนะครับ low อยู่ที่ low ที่เป็นหางนะครับ เข้าเทรดที่ราคาเปิดของแท่งใหม่ แล้วราคาก็วิ่งไป 2R หรือ 3R แบบนี้ครับ คือลักษณะของ pattern ที่ชื่อว่า Retest Continuation อีกทีนะครับ ราคาสร้างแนวต้าน break ขึ้นไป retest break ขึ้นไปลงมา retest ให้เพื่อนๆมองหาแท่งที่กลับมา retest เนี่ย เป็นลักษณะ tail bar มีหางชัดๆ ซึ่งก็เจอละคือแท่งนี้นะครับ แท่งสีดำแท่งนี้ เพื่อเข้าเทรดที่ราคาเปิดของแท่งใหม่ stop loss อยู่ต่ำกว่าหางมานิดหน่อย หน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วราคาก็วิ่งขึ้นไป take profit ที่ 2R หรือ 3R อีกทีนะครับ จุดเดิมลงมา retest เพื่อนๆเข้าเทรดได้ที่ราคาเปิดของแท่งใหม่ตรงนี้นะครับ stop loss อยู่ต่ำกว่าแท่งที่เป็น tail bar แล้วราคาก็วิ่งขึ้นไป 2R หรือ 3R อย่างนี้ก็ได้ครับ ผมเจอแนวรับนะครับ ราคาเบรกแนวรับลงมาขึ้นมาทดสอบขึ้นมาทดสอบเพื่อนๆอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ตรงนี้ จนกระทั่งมาเห็นแท่งนี้ แท่งสีขาวแท่งนี้ หางแบบชัดเจนมาก หางยาวกว่าเนื้อเทียนใช่ไหมครับ tail bar ที่หางยาวกว่าเนื้อเทียนชัดเจนเราเรียกว่า tail bar เพื่อเข้าเทรดที่ราคาเปิดของแท่งใหม่ครับ stop loss อยู่เหนือขึ้นไปนิดนึง เหนือกว่า tail bar ที่มา retest นะครับ แล้วราคาก็วิ่งไป 2R 3R เทรดนี้เพื่อชนะไป หรืออีกครั้งหนึ่งราคาลงมาแท่งนี้นะครับ ขึ้นมาทดสอบที่แนวรับที่ทะลุลงมากลายเป็นแนวต้านใช่ไหมครับ ขึ้นมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งเป็น tail bar เพื่อสามารถเข้าเทรดที่ราคาเปิดของแท่งใหม่ stop loss อยู่เหนือขึ้นไปแบบนี้ก็ได้ครับ อีกหนึ่งตัวอย่างใกล้ๆกันนะครับ ผมเจอแนวรับตรงนี้ เจอแนวรับตรงนี้นะครับ ราคาเบรกแนวรับขึ้นมาทดสอบแนวรับอีกครั้งหนึ่ง เป็น tail bar แท่งนี้เป็น tail bar แต่ว่าถ้าเพื่อนเข้าเทรดก็เทรดนี้จะแพ้ไป ที่เห็นชัดเจนเนาะราคาวิ่งขึ้นมาแต่โดน stop loss ไม่เป็นไรครับ รอโอกาสถัดไป ขึ้นมาทดสอบอีกครั้งเราเจอ tail bar ตรงนี้ใช่ไหมครับ ราคาเปิดอยู่นี้ stop loss อยู่เหนือกว่า tail bar นิดหน่อย แล้วราคาก็วิ่งลงไปโอเคนะครับ ถ้าเข้าแท่งนั้นไม่ทันมาแท่งนี้ก็ได้ครับ เข้าเทรดที่แท่งถัดมา ราคาเปิดของแท่งถัดมา แล้วก็ stop loss อยู่ที่ high ของ tail bar แท่งก่อนหน้า แบบนี้ก็ได้ครับ อีกสักหนึ่งตัวอย่างเนาะ เจอแนวต้าน ราคาเบรกแนวต้านลงมาทดสอบ retrace ครับ เป็น tail bar ไหมจุดที่เข้ามา retrace เป็น tail bar เราเข้าเทรดที่ราคาเปิดของแท่งถัดมา stop loss อยู่ต่ำกว่า tail bar นิดหน่อย แล้วราคาก็วิ่งขึ้น 2R 3R โอเคนะครับ เทรดนี้ชนะไป อ่ะ นอกเหนือจากแนวรับแนวต้านที่เป็นเส้นแนวนอน เพื่อนๆสามารถใช้เทคนิคนี้กับ trend line ได้เช่นกัน ราคา break trend line ที่แท่งนี้นะครับ ลงมาทดสอบ trend line ตัวนี้อาจจะเป็น tail bar ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ก็พอได้ครับ ก็พอได้ เพื่อสามารถเข้าเทรดที่ราคาเปิดของแท่งถัดมา stop loss อยู่ต่ำกว่า tail bar ลงมานิดหน่อยก็ได้ครับ และราคาก็วิ่งขึ้น โอเคเนาะ ย้ำอีกครั้ง Retest Continuation คือ break แนวรับแนวต้านที่เป็น trend line ก็ได้ หรือเป็นแนวรับแนวต้านที่เป็นแนวนอนก็ได้ เราเทรดกลยุทธ์นี้ที่ Time Frame M15 หรือ M30 คู่เงินคู่ไหนก็ได้ครับ สิ่งที่ผมอยากย้ำคือ เพื่อนๆต้อง back test ให้เกิดความมั่นใจ และก็ยอมรับผลลัพธ์ได้แล้ว จึงนำไปเทรดจริง สำหรับเพื่อนที่ชอบ pattern ในลักษณะนี้ ผมมีคอร์สที่ชื่อว่า PA Smart Trader ผมย้ำอีกครั้งนะ ระบบนี้มีแพ้มีชนะขึ้นอยู่กับสภาพตลาดณเวลานั้นๆ ขอให้เพื่อนเข้าใจตรงกัน ไม่ต้องมาหาว่าเฮ้ยทำไมผมโชว์แต่อันชนะไม่ใช่นะครับ มีแพ้มีชนะ แต่ว่าที่ทำให้เพื่อนดูตอนชนะเนี่ย เพื่อนจะได้เข้าใจว่า pattern เนี่ยมันทำงานยังไง ที่สำคัญทำไงให้มัน work ระบบนี้มันจะ work ก็ต่อเมื่อ เพื่อนๆใช้งานระบบนี้ร่วมกับ Money Management ที่ดี จิตวิทยาการเทรดที่ดี เพื่อนๆมีกำไรแน่นอนครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับ EP 10 นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP 11 ครับ สวัสดีครับ